ช่อง เจ็ด เอช ดี บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราทำคดีคนหายคนหนึ่งเป็นกรณีพริตตี้หายตัวไป
เฟิร์นกับพ่ออะค่ะคุยกับแม่ว่าจะไปรับแม่ที่หนองคายอะค่ะพ่อไปถึงที่บ้านปู่อะค่ะก็คือไม่พบแม่แต่ว่าเจอกระเป๋าเดินทาง
ตอนที่หายตัวไปเนี่ยมันมีเรื่องของเงินที่คนหายพกไปมีเรื่องสัญญาณโทรศัพท์ที่มันมันมีการเปิดใช้งานหลังจากคนหายหายไปแล้วแล้วก็เป็นการเปิดใช้งานในพื้นที่เส้นทางระหว่างที่คนหายเนี่ยน่าจะใช้เดินทางและมีการคุยกับใครไม่รู้เนี่ยห้านาที
นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องจริง Night Life เรากลับมาพบกันอีกครั้งทุกคืนวันเสาร์แบบนี้เลยครับตั้งแต่เวลา สี่ทุ่มสี่สิบนาทีเป็นต้นไป และในค่ำคืนนี้เรามีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับซึ่งเป็นเรื่องราวของการติดตามและการค้นหาบุคคลที่สูญหายที่หลายครั้งเนี่ยมักจะนำไปสู่อีกเหตุการณ์หนึ่งนั่นก็คือการพบเจอศพนิรนามที่ไม่มีทางได้รู้ได้เลยว่าเขาเนี่ยเป็นใครมาจากไหนเสียชีวิตจากสาเหตุใดถูกฆาตกรรมหรือไม่จนกว่านะครับจะมีการพิสูจน์ทราบทางนิติวิทยาศาสตร์รายการของเราเนี่ยได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญทั้งสามท่านซึ่งในค่ำคืนนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกันเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงแง่มุมต่างๆจากประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการติดตามคดีคนหายในหลายๆครั้งนั้นน่ะมันมีความเกี่ยวพันรวมไปถึงการเชื่อมโยงกับกรณีที่มีการพบเจอศพนิรนามได้อย่างไรท่านแรกพี่เอกครับคุณเอกลักษณ์ลุ่มชมแขหัวหน้าศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงาคุณวรรณกาอาสนานะครับหรือน้องเฟิร์นและคุณพ่อสวัสดีทั้งสามท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตให้คุณผู้ชมดูก่อนนี่คือภาพของแม่ของของน้องเฟิร์น ที่หายตัวไปเมื่อหกปีที่แล้ว ภาพนี้คือภาพ original นะครับนี่ภาพ original ด้วยความสามารถของตำรวจไทยนี่คือภาพที่เขาเรียกว่า age progression ภาพวาดจากมือนะครับใช้เวลาหลายวันอยู่ นี่คือ age progression และผมว่าทางบ้านน่าจะคุ้นเคยกับแอปนี้ที่มันมีชื่อว่า Face App มันสามารถดูได้เลยนะครับว่าเราอายุเท่านี้ในอนาคตเราหน้าตาเนี่ยน่าจะออกมายังไง ก่อนอื่นถามพี่เอกก่อนว่า ไม่ว่าจะเป็น Age Progression ไม่ว่าจะเป็น Face App อย่างเงี้ยมันช่วยในคดีต่างๆไหมครับเวลาที่มีคนหายอะ
ครับสำหรับคนที่หายไปนานเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเขาหายออกไปนานเนี่ยใบหน้าจะเปลี่ยนไป
อืม
รูปร่างจะเปลี่ยนไปนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นเด็กเล็กๆเนี่ยเวลาเขาเติบโตมาเป็นวัยรุ่นเป็นผู้ใหญ่เนี่ยจะเปลี่ยนไปจากวัยเด็กเนี่ยแทบจะสิ้นเชิงเลยนะครับแล้วก็หลักในการทำ
ครับ อืม
age progression เนี่ยจริงๆเป็นวิธีการแบบสากลนะครับในต่างประเทศเนี่ยอย่างเช่นการตามหาคนหายของศูนย์เด็กหายอเมริกาเนี่ย
อืม
ก็ใช้วิธีการนี้ เอฟ บี ไอ ของอเมริกาก็ใช้วิธีการนี้
คือวาดด้วยมือ
วาดด้วยมือนะครับเป็นวิธีการเดียวกันเลยก็คือใช้โปรแกรม Photoshop แต่ว่าก่อนที่จะวาดได้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องดูข้อมูลของครอบครัวนะครับดูภาพวัยเด็ก
อ่ะ ครับ
ของคนหายดูภาพพี่น้องของคนหายพ่อแม่ของคนหายนะครับ
อืม
ดูลักษณะทางกายภาพว่าคนหายเนี่ยหายไปลักษณะแบบไหนแล้วก็มามาใช้การประเมินนะครับว่าเอ๊ะถ้าเขาออกไปใช้ชีวิตเร่ร่อนอยู่ตามข้างถนนเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนแดดนอนตามข้างถนนนอนในลักษณะที่อยู่แบบไม่เป็นสุขลักษณะโอกาสที่จะเจอแดดผิวคล้ำขึ้นผอมลงก็มีความเป็นไปได้หยาบกร้านขึ้นในในในเรื่องของผิวนะครับโดยเฉพาะถ้ายิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยมันจะมีหลักเรื่องสรีระวิทยาเรื่องหลักอนาโตมีการเปลี่ยนแปลงไปของไขมันของโครงใบหน้านะครับมันก็จะเป็นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นทั้งศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ผสมผสานกับเรื่องของจินตนาการด้วยนะครับและสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทางตำรวจก็คือพันตำรวจเอกชัยวัฒน์บุรณะซึ่งเป็นมือหนึ่งด้านการสเก็ตภาพคนร้ายของประเทศไทยเนี่ยเป็นสิ่งของท่าน
อืม ครับ อืม อืม ขอถามหน่อยสมมุติว่าเนี่ยหายไปหกปีแล้ว มีอยู่สองแบบคือไม่อ้วนขึ้นก็ผอมลง
ครับ
อ่ะทุกคนแก่ลงอยู่แล้วอย่างนี้เราจะต้องมี
อือฮึ
age progression สามรูปไหมครับไม่อ้วนอ้วนหรือผอมหรืออย่างนี้ป่ะหรือเขาเขาวาดมาแค่รูปเดียว
จริงๆแล้วเนี่ยเวลาท่านท่านชัยวัฒน์ท่านวาดเนี่ยท่านก็จะวาดไว้หลายแบบนะครับแล้วก็
อ๋อ
มาประเมินท้ายสุดเนี่ยก็จะมาประเมินว่าเอ๊ะเขาหายไปด้วยลักษณะแบบไหนการหายตัวไปของแต่ละบุคคลเนี่ยมันก็จะมีข้อวินิจฉัยที่แตกต่างกันแล้วก็มีการมาเลือกส่งให้ทางญาติดูก่อนว่าลักษณะของภาพเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงหรือไม่หรือญาติอยากจะปรับในส่วนไหนหรือเปล่าถ้าหากว่ามันมีตำหนิมีลักษณะรายละเอียดอื่นๆบนใบหน้าที่มันรู้สึกว่าเอ๊ะแม่เราจะต้องเป็นแบบนี้ลูกเราจะต้องเป็นแบบนี้เนี่ยท่านก็จะรับฟังข้อมูลจากครอบครัวด้วยแล้วก็ปรับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นเพียงการไกด์ไลน์นะครับ
อืม อืม
จริงๆคนหายที่ที่ไปใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกเนี่ยอาจจะไม่เหมือนภาพสเก็ตเลยก็ได้ภาพสเก็ตก็เป็นเพียงตัวอย่างเพื่อให้คนที่เป็นพลเมืองดีเนี่ยได้เห็น
อืม
ว่าเอ๊ะเวลาเราเจอภาพในอดีตซึ่งมันถ่ายไว้เมื่อหกปีที่แล้วเนี่ยกับภาพปัจจุบันเนี่ยถ้ามันมีลักษณะใกล้เคียงกันทั้งสองภาพเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนหาย
พี่เอกแล้วอย่าง Face App อ่ะเนี่ยรูปนั้นมาเป็นรูปนี้
ครับ
ณปัจจุบันมีโอกาสเป็นรูปนี้สูงไหม
คือ Face App เนี่ยต้องต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่า Face App เนี่ยมันเป็นหลักของของ เอ ไอ เนาะในการที่จะประมวลผลแล้วก็ สามารถทำได้อย่างรวดเร็วโดยการกดเหมือนอ่ะ submit เข้าไปปุ๊บแล้วก็ฟึบภายในไม่กี่วินาทีเลยหมายความว่ามันมันแค่ตั้งโปรแกรมไว้ให้สรีระเดิมภาพเดิมเนี่ยแล้วก็ทำเป็นรอยเหี่ยวย่นเลยแล้วก็อาจจะ
อืม อืม
ความอ้วนความผอมมันก็อาจจะอยู่ในเค้าโครงเดิมโดยที่ไม่ได้ประมวลหรือประเมินจากจากสภาพแวดล้อมอื่นๆจากลักษณะการหายตัวไปนะครับเพียงแต่ว่าในอนาคตเนี่ยเทคโนโลยีมันต้องมาแทนที่อยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าความละเอียดของมันนะครับโครงสร้างต่างๆของมันเรื่องแววตาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า
อืม
อีกหน่อยเทคโนโลยีอาจจะมาแทนที่ได้แต่ว่าต้องละเอียดกว่านี้
ยังไม่ใช่ตอนนี้
ยังไม่ใช่ตอนนี้
อาฝากคุณผู้ชมก่อนแล้วกันนะครับนี่คือคุณหน้าคุณนี่คือหน้าของคุณแม่ของน้องเฟิร์นและคุณพ่อด้วยนะครับเอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็น Age Progression ไม่ว่าจะเป็นภาพจาก Face App หรือว่าภาพ Original เนี่ยซึ่งแกหายไปเมื่อตอนอายุ สี่สิบเจ็ด และตอนนี้ไปได้หกปีแล้ววันที่แม่หายตัวไปอ่ะวันนั้นเกิดอะไรขึ้น
ก็แม่ได้เดินทางไปบ้านญาติอะค่ะที่อำเภอเมืองค่ะ
อืม
ไปหาคุณปู่ที่อยู่บ้านเบิดอะค่ะ
ตอนแรกที่แม่ออกจากบ้านเราขอโทษนะตอนพ่อตอนนั้นบ้านอยู่ที่ไหน
ค่ะ อ๋อตอนนั้น
อยู่อำเภอเมืองครับ
ที่จังหวัด
จังหวัดหนองคายครับ
อยู่ที่หนองคาย
คือเฟิร์นอะเฟิร์นกับพ่ออะค่ะคุยกับแม่ว่าจะไปรับแม่ที่หนองคายค่ะ ที่บ้านปู่อยู่บ้านเบิดแต่ว่าพอเฟิร์นกับพ่อไปถึงที่บ้านปู่อะค่ะก็คือไม่พบแม่แต่ว่าเจอกระเป๋าเดินทาง
อืม อืม
เฟิร์นกับพ่อก็เลยสันนิษฐานว่าแม่อาจจะอยู่ที่บ้านตาก็เลยต้องขับรถไปที่อำเภอโพนพิสัยบ้านตาค่ะก็เลยได้ไปพูดคุยกับตาว่าแม่มาจริงแต่ว่าแม่ได้กลับไปแล้ว
อืม งั้นแสดงว่าแม่กระเป๋าเนี่ยอยู่บ้านปู่แต่แม่
ใช่ค่ะ
แวะไปที่บ้านตาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ออกมาแล้วด้วย
ค่ะ
เมื่อหกปีที่แล้วแม่ไม่สบายไหม
เอ่อคือปกติแม่มีโรคประจำตัวค่ะเป็นจิตเภทอะค่ะก็คือแม่จะต้องทานยาทุกวันค่ะคือถ้าไม่ได้ทานยากลัวแกจะหลงหลงลืมลืมอะค่ะ
ลืมนี่ถึงขนาดลืมลืมเราลืมคนในครอบครัวหรือว่าลืมสถานที่ที่อยู่
คือถ้าถ้าตอนที่แม่อยู่กับเฟิร์นจะทานยาตลอดแต่ว่าบางทีแกแบบเหมือนไม่ได้ทานหนึ่งสัปดาห์หรือ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะแกก็จะมีเหมือนเหม่อลอยพูดคนเดียวเหมือนไม่ค่อยมีสติอะค่ะ
แล้วเขาจำเราได้ไหม
จำได้แต่ว่าเหมือนแกจะอยู่ในวังวนของตัวเองเหมือนแบบพูดคนเดียว
หรอ
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าแม่ไม่ได้ทานหลายปีเงี้ยเฟิร์นกลัวว่าแกจะหลงลืม
ข้อมูลที่ได้มาคือแม่นั่งนั่งสามล้อไปหรอ
เอ่ออันนี้เฟิร์นพอไปถึงบ้านตาเฟิร์นเลยเอารูปแม่ค่ะสอบถามที่ตลาดแล้วก็บขสจนได้ได้รู้ข้อมูลว่าแม่ได้เหมารถสามล้อ
อืม อืม
กลับมาที่อำเภอเมืองก็เลยไปคุยกับคนที่ขับรถสามล้อค่ะว่าไปส่งแม่ที่ไหนเขาก็แจ้งว่ามาส่งที่บขสค่ะ
อืม แล้ววันนั้นแม่มีเงินไปไหม
เอ่อแม่ออกจากบ้านที่อยู่กรุงเทพคือพกเงินไปสองหมื่นบาทค่ะ
เป็นเงินสดเลย
เงินสดค่ะ
จริงๆหกปีที่แล้ว ทุกคนมีมือถือหมดแล้วนี่ ได้โทรหาแม่ไหม
โทรแต่ว่าไม่ติดค่ะ
แล้วมันสามารถตามได้ไหมว่าโทรศัพท์มันไปที่ไหนอยู่จุดไหนของของประเทศไทยอ่ะ
อ๋อตามได้ค่ะเพราะว่าตอนที่แม่หายได้ห้าวันนะคะ
อืม
ก็มือถือแม่เปิดเครื่องค่ะสัญญาณก็แจ้งมาว่ามือถือแม่ถูกเปิด
อืม
ค่ะเฟิร์นก็เลยได้ลองขอทางตำรวจอะค่ะให้ตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์ค่ะ
อืม แล้วตามได้ไหมตามไปดูว่าว่าโทรศัพท์ใครเป็นคนกดใช้ใช้นานเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยได้เช็คป่ะ
ก็มีการตรวจสอบสัญญาณค่ะมีการโทรออกสองเบอร์ค่ะ
อืม
แต่ว่าเบอร์หนึ่งคือพูดคุยกันห้านาทีส่วนอีกเบอร์คือไม่ไม่ทราบว่าเป็นใครค่ะ
แล้วที่พูดคุยห้านาทีนี่คือแม่แม่โทรคุยกับใครเหรอ หรือเราไม่รู้
เออเป็นเบอร์โทรศัพท์แม่โทรไปแต่ว่าเราแต่หนูไม่รู้ว่าแม่แม่โทรหรือว่าใครโทรค่ะ
แล้วได้โทรกลับไปเบอร์นั้นไหม
โทรไปแต่ว่าไม่รับสายเฟิร์นค่ะ
เราก็เลยไม่รู้ว่าห้านาทีนั้น บทสนทนามันเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นเป็นแม่หรือเปล่าที่กดด้วยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วพ่อล่ะครับเป็นไงพ่อในช่วงที่แม่หายตัวไปความรู้สึกนะ
ช่วงนั้นก็จริงๆก็คิดถึงเขาอยากให้เขากลับมานะ
อืม
เป็นครอบครัวครับก็ต้องปลอบลูกนะว่า เราต้องสู้ต่อไปนะครับเพราะว่าเรามีแค่สามคนพ่อแม่ลูกนะครับ
อืมณจนถึงทุกวันนี้พ่อยังมีความหวังอยู่
คิดว่ายังถ้ายังไม่เจอหลักฐานอะไรคิดว่าน่าจะมีความหวังครับ
พี่เอกทำทำไมทำไมถึงฝังใจอะไรกับเคสนี้มันมีอีกหลายเคสนะแต่ทำไมฝังใจกับคุณแพรพันธ์
จริงๆเนี่ยตอนเคสคุณแพรพันธ์เนี่ยเป็นการรับแจ้งมาแบบคนที่มีอาการจิตเภทหายตัวไปเหมือนพลัดหลงไป
อืม
ดังนั้นกระบวนการในห้วงเวลาแรกเนี่ยมันจึงเป็นการทำแค่การประชาสัมพันธ์ว่าคนนี้หายตัวไปใครเจอใครเห็นใครพบเห็นก็แจ้งเบาะแสมา
อืม
ข้อมูลมันมาแบบนั้นนะครับเพราะว่ามันมีคนที่เป็นโรคหลงลืมเป็นโรคอัลไซเมอร์เป็นโรคจิตเภทเนี่ยหายออกจากบ้านเต็มไปหมดเลยกระบวนการแรกที่เราทำได้ก็คือการประกาศทำประชาสัมพันธ์
อืม
ผ่านสื่อมวลชนช่องทางต่างๆนะครับพอระยะเวลามาระยะเวลาหนึ่งเนี่ยก็ ภาพคุณแพรพันธ์เนี่ยก็ถูกรับเลือกไปทำแคมเปญชื่อว่าคนหายหน้าเหมือน เป็นแคมเปญที่ที่คนเนี่ยเอาเป็นเป็นดารานะครับแล้วก็มาถือภาพภาพของคนหายซึ่งดาราก็จะมีความหน้าเหมือนกับคนหายคนนั้นนะครับก็ไปร่วมในแคมเปญนั้นแต่ก็ยังไม่มีเบาะแสเข้ามา
อืม
จนกระทั่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราทำคดีคนหายคนหนึ่งเป็นกรณีพิตตี้หายตัวไป
อืม
แล้วก็ใช้กระบวนการในการสืบสวนสอบสวนก็คือเนื่องจากว่าลักษณะของการหายตัวไปของพิตตี้เนี่ยมันเป็นการหายตัวไปแบบผิดปกติคือการขาดการติดต่อไปเลยแล้วก็หายไปนานถึงหกปีเต็มเหมือนกันนะครับเราก็ไปติดตามจนพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยพิตตี้ถูกฆาตกรรมเสียชีวิตตั้งแต่คืนที่หายไป นะครับแล้วก็เป็นการไปไล่ลื้อจนกระทั่งพบศพนิรนามซึ่งเป็นคนเดียวกับพิตตี้ที่เราตามหาคราวนี้เนี่ยเฟิร์นเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่เข้ามาอยู่ในในใน
อืม
Facebook Fanpage ของของศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงาโดยตลอด
อืม
เราก็คุยกับทีมงานตลอดนะว่าเอ๊ะทำไมลูกสาวของคนนี้เนี่ยเขาเขาจะมาคอมเมนต์เวลาเราโพสต์ภาพคนหายรายไหนเนี่ยลูกสาวเขาจะมาคอมเมนต์ว่าแม่ยังไม่เจอเลยแม่ยังหายไปนะหลายปีแล้วจนกระทั่ง ลูกสาวมาคอมเมนต์ในใน status เกี่ยวกับพริตตี้ที่เราเราสืบสวนจนพบตัวเนี่ยว่า
อืม
อยากให้มีการสืบสวนติดตามแม่หนูเหมือนคดีนี้ ในทีมงานก็คุยกันนะครับเวลาใครคอมเมนต์อะไรมาเนี่ยทีมงานอ่านทั้งหมดแล้วก็มาดูว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงใช้คำว่าสืบสวนตามหาแม่หนูเหมือนคดีนี้แปลว่ามันต้องมีรายละเอียดอะไรมากกว่าที่เขาแจ้งเราหรือเปล่าว่าแม่เป็นจิตเภทหายไปก็เลยได้คุยกันก็เลยพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่หายตัวไปเนี่ยมันมีเรื่องของเงินที่คนหายพกไปมีเรื่องสัญญาณโทรศัพท์ที่มันมันมีการเปิดใช้งานหลังจากคนหายหายไปแล้วแล้วก็เป็นการเปิดใช้งานในพื้นที่เส้นทางระหว่างที่คนหายเนี่ยน่าจะใช้เดินทางและมีการคุยกับใครไม่รู้เนี่ยห้านาทีนะครับซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็นการโทรผิดเนี่ยมันไม่น่าจะคุยกันนานขนาดนั้นคราวนี้เนี่ยก็เลยเอาคดีเนี่ยมาลื้อดูว่าเอ้ยมันเป็นเหตุในเชิงอาชญากรรมหรือเปล่าก็เลยมีการตั้งต้นคดีนี้ใหม่โดยการไปสืบสวนติดตามในพื้นที่
อืม อืม ใช่ อืม อ่ะ เราพักตรงนี้ก่อนนะครับ คุณผู้ชมครับจากที่คิดว่าเจอสัญญาณโทรศัพท์แล้วมือถือของคุณแม่แล้วเนี่ย เดี๋ยวสักพักหนึ่งเบาะแสอย่างอื่นมันก็จะตามมาเองเหมือนอย่างที่เกิดขึ้นแบบในหนังอะแต่เรื่องจริงมันกลับไม่เป็นแบบนั้นนะครับ ก็เพราะว่านับตั้งแต่วันที่คุณแม่ของน้องเฟิร์นเนี่ยได้หายออกไปจากบ้านมาจนถึงตอนเนี้ยกลับพบเจอภาพของความผิดหวังที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ทุกคนก็ไม่เคยคิดที่จะย่อท้อยอมแพ้ สิ้นหวัง หรือว่าคิดที่จะหยุดการตามหานะครับ แม้ว่าโอกาสที่จะพบคนหายในครั้งเนี้ยมันอาจจะห่างไกลจากความจริงก็ตาม เราพักกันสักครู่ตอนนี้ช่วงหน้าเรามาติดตามเรื่องนี้กันต่อกับเรื่องจริง Night Life ครับ
ศพไร้ญาติเนี่ยเรารู้แต่เขาไม่มีญาติหรือญาติไม่รับไปเป็นศพแต่ว่าถ้าเป็นศพนิรนามคือคุณไม่รู้เลยว่าศพนี้เป็นใคร
ทุกวันนี้นะคะเฟิร์นก็คิดว่าเฟิร์นยังเหลือคุณพ่อค่ะ ที่อยู่กับเฟิร์นข้างๆกันค่ะ
เรื่องจริง Night Life